สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อมือสองนะคะ ชุดนี้เป็น N5 นะคะ ขอบ 18 สวยๆนะคะ มาพร้อมยาง 255 50 18 นะคะ เป็นปี 20 ค่ะ ยาง Black Spider นะคะ 255 50 18 นะคะ ปี 20 ดอกหนาๆนะคะ สวยมากๆเลย เปลี่ยนจากล้อกระทะนะคะ มาเสริมหล่อเป็นนี่ N5 นะคะ สวยๆ อีกหนึ่งชุดค่ะ <laughs> โอ้หล่อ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 สวยมากๆเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยค่ะ มีใบพัดขอบ 18 นะคะ มาใหม่ด้วยนะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลย แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะลงราคาพร้อมรายละเอียดของล้อให้ดูอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ